ตอนที่สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พวกเจ้าไปก่อนได้เลย เห็นชายชราถามนางตรงๆ เฟิ่งจิ่วจึงเงยหน้ามองไป เลิกคิ้วเล็กน้อย พวกท่านอยากร่วมทางกับพวกข้าหรือ ความจริงตลอดทางมาก็ร่วมทางเดียวกันตลอดอยู่แล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกข้าเดินตามหลังมาโดยมีพวกเจ้าป้องกันอันตรายอยู่ข้างหน้าเช่นนี้ ย่อมดูไม่ดีสักเท่าไร ชายชรากล่าว ยังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้า ท่าทางเป็นมิตรและอัธยาศัยดี ทว่าท่าทางและสีหน้าเช่นนี้กลับไม่ได้มีความใส่ใจหรือเกรงใจเฟิ่งจิ่วแม้แต่น้อย อย่างไรเสียอีกฝ่ายก็เป็นเพียงสตรีคนหนึ่งสำหรับเขา แถมยังเป็นสตรีตั้งครรภ์แสนประมาทคนหนึ่งด้วย เอาอย่างนี้แล้วกัน เฟิ่งจิ่วกล่าวอย่างมียี่หระ มองชายชราพร้อมรอยยิ้มที่มุมปาก พวกท่านคิดว่าคงไม่ดีหากเดินตามหลังพวกข้าตลอด เช่นนั้นจะเดินนำหน้าพวกเราก็ได้นะ ฟังดังนั้นแล้วชายชราอึ้งงันไป ในดวงตาปรากฏความประหลาดใจเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าไม่คิดว่านางจะพูดเช่นนี้ ชายหนุ่มหญิงสาวหลายคนที่อยู่ข้างๆพลันมองเฟิ่งจิ่วอย่างงุนงงพูดตามตรงว่า พวกเขาพูดมาถึงขั้นนี้แล้วอีกฝ่ายควรจะตบปากรับคำอย่างยินดีไม่ใช่หรือ อย่างไรเสียพวกเขาก็มีกันเกือบร้อยคน แถมแต่ละคนก็เป็นยอดฝีมือเสียด้วย กลับกันทางนั้นกลับมีทหารรับจ้างยี่สิบคนนับรวมกันกับชายอีกหลายคนและสตรีสองคน ไปจนถึงสตรีชุดแดงที่ตั้งครรภ์คนนี้ กลุ่มคนเช่นนี้เดินทางอยู่ข้างนอกก็แล้วไปเถอะ แต่เข้ามาในส่วนลึกของป่าเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ตอนนี้ตอนตนยื่นข้อเสนอให้แล้ว พวกเขากลับไม่รับน้ำใจเสียนี่ ชายวัยกลางคนแซ่โอหยางคนนั้นฟังวาจาของเฟิ่งจิ่วแล้ว ก็พลันมุ่นคิ้วเล็กน้อย รู้สึกว่าสตรีคนนี้งดงามแต่ไร้สมอง เดิมทีท่าทางสง่างามดูไม่ธรรมดา ทุกท่วงท่าล้วนมีกลิ่นอายของผู้สูงศักดิ์ คิดว่านางจะเป็นคนสำคัญอะไร ใครจะไปรู้ว่านางเอ่ยปากพูดแล้วจะเป็นเช่นนี้ ความประทับใจที่มีต่อนางลดฮวบในทันที ในโลกของผู้ฝึกเซียนไม่เคยขาดหญิงงาม ต่อให้สตรีคนนี้มีใบหน้าที่คนทั่วฟ้าล้วนตื่นตะลึง แต่มีแค่รูปโฉมกับไร้สติปัญญาและความสามารถ นางก็ถือเป็นเพียงของเล่นของผู้แข็งแกร่งเท่านั้น สำหรับสตรีเช่นนี้พวกเขาไม่จำเป็นต้องสนใจด้วยเหตุนี้ เขามองจิ้นอีเฟิงที่อยู่ข้างๆพลางกล่าว หัวหน้าจินในเมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเราขอนำหน้าไปก่อนแล้วกัน พูดจบแล้วเขาก็พาคนจากไป เจินอีเฟิงมองพวกเขาหมุนกายเดินไป จากนั้นลอบส่ายหน้า เขาย่อมมองออกว่าเป็นเพราะคำพูดของฮูหยินเซวียนหยวน ทำให้ฝ่ายนั้นไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง เพียงแต่เขามองว่าคำพูดของฮูหยินเซวียนหยวนไม่ได้มีเจตนาร้าย เพียงแค่พูดอย่างตรงไปตรงมาเท่านั้น รู้สึกไม่ดีที่ตามอยู่ข้างหลัง เช่นนั้นก็นำหน้าพวกเขาไปเถอะ แผ่นดินกว้างใหญ่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปไม่พูดอะไรน่าจะดีกว่า ทว่าคนของตระกูลโอหยางฟังคำพูดของเฟิ่งจิวแล้วกลับรู้สึกว่านางไม่ให้เกียรติผู้อื่นนั่น เป็นเพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่าระดับพลังของคนติดตามฮูหยินเซวียนหยวนนั้นแข็งแกร่งเพียงใด คืนนี้พวกเฟิ่งจิวพักอยู่ที่นี่ หลังจากพวกเขาเข้ามาที่นี่แล้วก็พักผ่อนตอนกลางคืน เดินเท้าตอนกลางวันทำเช่นนี้แล้วถึงจะได้พักผ่อนเต็มที่ และหลีกเลี่ยงอันตรายที่อยู่ท่ามกลางราตรีกาลได้ ส่วนคนของตระกูลโอหยางนั้นเนื่องจากนำหน้าพวกเขาไป จึงไม่ได้หยุดพักคืนนี้อีกทั้งยังคงเดินหน้าต่อไป อาจเป็นเพราะอีกฝ่ายนำหน้าพวกเขาไปก่อนด้วยเหตุนี้ หลายวันหลังจากนั้นพวกเฟิงจิวจึงไม่ได้พบตระกูลโอหยางอีก จนกระทั่งเข้าสู่ส่วนลึกในอีกสองสามวันหลังจากนั้น เจิ้นอีเฟิงมองร่องรอยบนถนนในใจวูบไหวเล็กน้อย โดยเฉพาะเลือดที่หยดในพงหญ้า นั่นยิ่งทำให้เขาต้องหยุดฝีเท้าลง ตอนที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จ้องมองไม่ขยับ ฮูหยินเซียนหยวนรอบๆนี้มีกลิ่นคาวเลือดเจือจาง ในพงหญ้าก็มีเลือดเปื้อนให้เห็น ข้าแนะนำให้หยุดก่อน เมื่อส่งคนไปสำรวจข้างหน้าดูแล้วค่อยออกเดินทางต่อดีกว่า จิ้นอีเฟิงบอกกับเฟิงจิวด้วยความระมัดระวัง เฟิงจิวฟังแล้วพยักหน้าได้ เช่นนั้นพวกเราก็พักที่นี่เถอะ นางเดินจนเหนื่อยอยู่บ้างแล้วเหมือนกัน พื้นดินในป่าไม่ราบเรียบ กิ่งไม้หญ้ารกก็มีมาก เมื่อเดินนานเข้าร่างกายของนางก็รู้สึกเหนื่อยล้าเช่นกัน เห็นนางเห็นด้วยดังนั้น จิ้นอีเฟิงจึงสั่งทหารรับจ้างสองคน ไปสำรวจข้างหน้าทันที ส่วนคนอื่นๆเฝ้าอยู่โดยรอบ ป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เฟิงจิวหาที่นั่งลงนำผลไม้วิญญาณออกมากิน บำรุงกำลังกายสักหน่อยก่อนจะกวาดสายตามองรอบๆอย่างสบายใจ ทว่าขณะที่มองผ่านพื้นที่แห่งหนึ่ง สายตาของนางพลันหยุดชะงักลงเล็กน้อย นายหญิง หิวหรือไม่กินโจ๊กสักหน่อยเป็นอย่างไร ชินซินถามอยู่ข้างๆ ไม่ต้องหรอก ข้ากินผลไม้สักผลก็พอแล้ว เดินมานานเมื่อเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยอยากอาหาร ต่อให้ต้มโจ๊กมา นางก็คงกินไม่ค่อยลงนัก พวกเหลืองหวาเห็นเสือดาวหมอบอยู่กลางพงหญ้ากำลังจ้องมองทางพวกเขา ทว่าพวกเขาก็ยังไม่ได้ลงมือทำอะไร พอเห็นว่าขอเพียงเสือดาวตัวนั้นไม่คุกคามนายหญิงของพวกเขา รวมถึงไม่จู่โจมพวกเขาไม่มีทางลงมือฆ่ามัน ยิ่งไปกว่านั้นด้วยระดับพลังของพวกเขาแล้ว ฆ่าเสือดาวตัวหนึ่งสามารถทำได้ในพริบตาเดียว นายหญิงหากท่านเดินเหนื่อยจริงๆ ก็ให้เกินนภาออกมาให้ท่านขี่เถอะ เหลิงหวามองเฟิ่งจิวพลางกล่าว เห็นนายหญิงยามนั่งลงพร้อมหน้าท้องนูนๆแล้วดูลำบากอยู่บ้าง ยิ่งไปกว่านั้นนางเดินกับพวกเขาตลอดทาง และตลอดทางมานี้พวกเขาก็ไปพูดแล้วไม่รู้กี่รอบ นางกลับยืนการที่จะเดินเท้าเช่นเดิม ได้ยินคำนี้จากเหลิงหวาอีกครั้งเฟิ่งจิวอดหัวเราะเสียงเบาไม่ได้ เหลิงหวาจะเหมือนกับท่านยายคนหนึ่งเสียจริงๆ ตลอดทางมานี้บ่นไปแล้วกี่ครั้งกันนะ นางยิ้มส่ายหน้าวางใจเถอะข้ารู้จักร่างกายตนเองดี เดินเช่นนี้แม้จะเหนื่อย แต่ใช่ว่าจะส่งผลเสียต่อข้าและลูกในท้อง กลับกันเพราะตั้งครรภ์แฝดเดินมากหน่อยวันหน้าจะได้คลอดง่าย นางพิงต้นไม้พลางผ่อนลมหายใจเสียงเบา ตอนนี้เหนื่อยหน่อย วันหน้าตอนคลอดลูกก็ปลอดภัยกว่าเดิมมากขึ้นหน่อยเช่นกัน อีกอย่างคนที่บำเพ็ญเซียนจะทนเรื่องเด็กน้อยเช่นนี้ไม่ไหวได้อย่างไร พวกเขาหลายคนกำลังสนทนากันเหล่าทหารรับจ้างกลับไม่มีกระจิตกระใจฟัง เพราะตอนนี้พวกเขาต่างก็ตั้งใจเฝ้าระวังสายตามองไปรอบๆ รวมถึงมองเสือดาวสองตัวที่จ้องมองพวกเขาอยู่ในพงหญ้าด้วย วัชพืชแถบนี้แห้งและมีสีเหลืองอมแดง มองจากที่ไกลๆดูเหมือนวัชพืชแห้งแต่ความจริงแล้ว รากของวัชพืชพวกนี้ยังคงมีความชื้นอยู่ กระนั้นวัชพืชสีสันเช่นนี้กับสีขนเหลืองทองของสีเสือดาวดูคล้ายคลึงกันอย่างยิ่ง ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือในการพาร่างตัวของเสือดาว หากไม่ใช่เพราะเสือดาวสองตัวนั้นแผ่กลิ่นอายที่แข็งกร้าวดุร้ายมากออกมา เกรงว่าพวกเขาเองก็คงไม่เห็นพวกมันเร็วเช่นนี้ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาสงสัยคือสองตัวนั้นที่อาจเป็นถึงเสือดาวระดับสัตว์เทวะกลับหมอบอยู่ในพงหญ้าห่างจากพวกเขาไปประมาณร้อยมี พวกมันเพียงจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดทว่ากลับไม่เคลื่อนไหวเลยแม้แต่ก้าวเดียว จะว่าเสือดาวสองตัวนี้คิดจะทำอะไรกันแน่ ทหารรับจ้างที่คอยเฝ้าระวังคนหนึ่งถามอีกคนที่อยู่ข้างๆเสียงเบา ในใจนึกสงสัยเป็นอย่างยิ่ง ทหารรับจ้างที่อยู่ข้างๆเหลือบมองไปพวกเฟิงจิวที่กำลังสนทนากัน พลางกล่าวว่าสนใจอะไรว่ามันคิดจะทำอะไร เฝ้าไว้ก็พอหากว่ามันเคลื่อนไหว การคุ้มครองฮูหยินเซวียนหยวนทันทีนั้นสำคัญกว่า